ไอ้สำหรับคนที่มัน นั่งมากอะ่ะ แล้วมันปวดไปยันขานะปวดทั้งตัว ใช่ไหม
ใช่
ปวดปวดไปหมดเลยนะ นั่งมาก แล้วก็ขายึด ตะคริวกินพวกเนี้ยเป็นทั้งตัวนะเรากลับไปบ้านนะ เราใช้ผ้าขนหนูมาม้วนนะ ม้วนนะม้วนประมาณเนี้ยนะหรือว่าใช้หมอนที่คนที่เคยซื้อหมอนหมอนรองคอนะเนี่ย ประมาณนี้นะม้วนนะ
ครับ
ต้องไปทำนะเพราะว่าทำไปสักสามทีเนี่ยมันจะดีขึ้นเลยนะเนี่ยพวกที่นั่งนานๆเนี่ยอย่างนี้ นะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลยเราก็สอดไปตรงระหว่างเนี้ยให้ถึงระหว่าง C เนี่ย นะ อ่ะนอนลงไปทับไปเลย เอออย่างนั้นแหละถูกต้องนะมันจะทำให้ เสร็จแล้วเราก็กางแขนออกไปหน่อยนึงได้ให้แขนตกลงไปอย่างเงี้ยถูกต้อง นะอย่างนี้นะฝั่งนี้ด้วย นี่ไม่ยาก อืมอย่างนี้นะ อืมนี่เลยนะ เสร็จแล้วเราก็ลอง หายใจเข้า ท้องป่องหายใจออกท้องแฟบ หายใจปกตินะแต่ก็คือเวลาหายใจเข้าให้ดันท้องมานิดนึง อืม ได้ไหม อ่าเวลาเข้า เวลาออกมันก็จะแฟบ นะเวลาออกก็ลองเป่าลมออก ผ่อนเป่าลมมาทางปากเอออย่างนี้นะ ได้ไหม อ่านะ นะอย่าลืมนะหายใจเข้าให้ท้องป่องนิดนึงออกก็เป่าลมออกช้าๆ อืมนะเราก็ชันเข่าขึ้น มันสำคัญตรงท่านี้นะ สองข้างเลย นะเราก็เอาหมอนหรืออะไรก็ได้ที่แข็งนิดหนึ่งนะ มาหนีบไว้ หนีบอย่างนี้นะ นะหนีบไปนะอืม ก็หายใจปกตินะ หายใจเข้าก็หนีบนิดนึงหายใจออก อ่านะ คราวนี้เวลาหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบเราก็พอออกเราหนีบเลยเราค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ผ่อน อ่าหายใจปกติอ่า นะเราจะหนีบช่วงจังหวะการหายใจออกพร้อมกับการค้างไว้ นะลองดูนะ ออกเป่าลมหมดเลยเราก็หนีบพร้อมกับหายใจออกค้างไว้นะ เต็มที่กันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อย มันต้องกั้นหายใจด้วยนะ อ่า หายใจเข้าปกติก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งหนีบนะต้องเว้นหน่อยนึง เราก็สังเกตก็ได้ อ่าออก เข้าเห็นไหมเข้ายกมือขึ้น พอออกก็หนีบกั้นไว้ยกก้นนิดนึงก็ได้เนี่ยมันเก่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบ่อย ตอนเราหายใจออกนี่เราเก่งคอไหมตอนเราหนีบ
ไม่เก่งครับ
ต้องหนีบจนเก่งคอนะถ้าหนีบไม่แรงแปลว่าคอมันจะไม่เก่งมันรู้สึกคอมันต้องเก่งขึ้นนิดนึง นะต้องหนีบให้แรงๆนะ หนีบตอนออกนะหายใจออก แล้วก็หนีบมันจะเก่งคอนิดนึงไหมเออมันต้องแรงให้เก่งคอนะแต่ไม่ต้องยกเก่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยสักประมาณสิบทีก็ได้ นะคือแต่ต้องเว้นหน่อยหนึ่งนะอย่าทำต่อเนื่องมันหน้ามืด นะ หนีบเลยไงมันต้องเก่งคอมันจะต้องเก่งนิดนึง อืมนะนี่ก็คือแก้พวกปวดทั้งตัว หลังค่อมอะไรพวกเนี้ยนะใช้ได้